โอ้ ใจ ท่านเอ๋ย หากรักความชั่วทำดี อุปสรรค รวนมากมีผ่านพ้นไปดีหากมีบุญนำพา โอ้ ใจท่านจ๋า ปฏิบัติตามพระธรรมสัมมา ถึงจะเจ็บปวดร้าวอุราสุดท้ายก็พาเราขึ้นสวรรค์ ชีวิตของเรา คน เราเกิดมา แล้วแต่โชคชะตาที่แตกต่างกันไป บางก็จนบางก็มั่งมี บางก็เป็นเศรษฐีของเมืองไทย บางคน อายุยืนยาวเดินถือไม้เท้าท่านก็ยังไม่ตาย บางคน ก็แก่ชรา อายุตั้งร้อยกว่า ยังไม่เป็นไร ขอน้ำเปล่า ขอน้ำเปล่า เพราะเกิดมาจนต้องทนลำบาก ต้องยอมเหนื่อยยากไม่รู้จะทำยังไง อยากรวยซื้อหวยลอตเตอรี่แต่ดวงไม่ดีถูกกินรำไป นึกอยากตายนี้ให้พ้นตายนี้ความจน ให้ไกลแสนไกล มันนึกขึ้นได้ก็กลัวจะไม่ได้เกิดเดี๋ยวนี้เขาคุมกำเนิดไม่รู้จะเกิดยังไง ยมพบาลเจ้าขาโปรดจงเมตตากันบ้างได้ไหม ผู้สุรพลนักร้องเสียงดีหนี ไปเมืองพี ที่น้องปาไร แม่พุ่มพวงดวงจันทร์ อีกทั้งสายันยอดรักสลักใจ คุณแม่ทองกลมเข้ามาเป็นคนดี ยมพบาลยังไม่ปานี ก็มาเอาไป พุทโธ เอ๋ย ร่างกาย เหมือนดาบปลายคมฟันนี่ถึงจะเป็นนาคาคัน ค่อนข้างหมดคมเปียกเรือเรือน้อย ร่องรอยนาวา มารร้ายตามราเรือแทบจะล่มนาตั้งแต่เด็กน้อยกำลัง กินนม พอเริ่มปฐมชีวิตของวัย ถึงมัชฌิมา นาวาชีวิตละโมมวลยากนิด คิด สมัย พอถึงปัจฉิม ไม่ยิ้มมองใคร สงสารร่างกายตกโศกภวังปัญจขันธา เอ่ย ปัญจขันธารูป ขันโท สังขารเอี่ยมโอ เป็นเรือนทุกขัน มีทุกข์ไม่พรอดตลอดรอดฝั่งนี่ให้ระรา ระรัง แทบหมดปัญญา มาถึงที่สุด ไกลเจ จวนจบ จึงพากายครบ มัจจุราช ร้ายหันหน้า พึ่ง พระรัตนตรัย สิ้นทานทำไว้ ประจักษ์วันจริง ก็เราไม่รู้ซึ่ง ว่ากำหนด ที่เขา จะปลด รมไป เกิดแก่เจ็บตาย วันไหนกันแน่ จะลุก ก็โอยจะนั่ง ก็โอย แรงโรยรอแร โรคของคนแก่ มีประจำกายนี่สิ่งที่รักกับห่างนี่สิ่งที่ชังกับชิด ที่รักสนิท กลับมาเบื่อนาย พยายามยังอยู่นี่มองดู กันก็ได้ ดูตาดูยายก็เมื่อชีวิตพันยัง ต่างคนต่างอยู่นี่ดูคนปู่คนยา ยามแก่ ชรานี่ก็มานอนหันหลัง ปองอนิจจังนิวัตสังขารา นิยมเอ่ย นิยมเอ่ย ชีวิตของเรานี่มันไม่แน่ไม่นอนเกิดเป็น มนุษย์ที่ ศล นับประเสริฐในใน ได้เกิด กันมาชาติหนึ่ง อย่ามัวทำผิด ไม่หาที่พึ่ง จะจมก้นบึ้ง ในบ่อ บายโรภะโทสะ ในโมหะนะทั้งสาม เขาเปรียบความในเหมือนอย่างกองไฟ จงเอาปัญญาตัดพารมไป ตั้ง สติไว้ คอยเตือนปัญญา จงมั่นพินิจและตั้ง มโน ชัยโย นิโส มนสิการมันตึกมันตอง ในสังขารา รูปเวทนาเป็นอนิจจัง เป็นของอาศัย เป็นของอาศัย กันอยู่ชั่วคราวไม่นานก็เน่า ไปหมดเนื้อหนัง ยามมีทุกข์ เข้ามารอบข้าง โอกายัง ไม่ยังเยินยง ต้องกลับเป็นของแม่ธรณี มันไม่มีดี ยอมอย่าไป รง เดี๋ยวก็เจ็บไข้ วายชีวง ยอมอย่าไปลง พะวงยินดี อันความนาชรามันเข้ามาแล้ว ดูผ่องแผ้วงามว่าสดสี มากับกายไปทั่วอินทรีย์มันไม่มีดีนี่เหมือนดังกองมา จะร้องถามกาย ว่ากายเอ๋ย อย่าแก่ไปเลย หน้ากายจ้า กายก็ ชะแลแก่รงนะชรา ทุกเทวา นิราติการ อันเนื้อหนัง ว่าของเราเนี่ยที่เคยใส่สดในบางอย่างก็หด บางอย่างก็เหี่ยว นี่นางหุมเนื้อ หุมนางกันเชียว ไม่น่าแลเลี้ยวไม่น่าแลมอง นิยมจ๋า สีตา ประสบ จะได้หยิบยกขึ้นมากล่าวสอน ให้เราได้คิด ทุกวักทุกตอน จงฟังในคำสอนที่พัน พรณนา มีเรื่องโยว่า ตอนยังไม่ตายนี่เราจะฝากอะไร นี่ไว้เป็นอนุสรณ์ จะฝากความดีนี่หรือจะฝากความชั่ว ให้เตรียมตัวกันไว้ก่อน ให้เตรียมเมื่อตอน ที่ยังไม่ ตาย นี่แหละโยมเอ๋ยการฟังธรรมเป็นเครื่องแนะนำให้เกิดปัญญา นี่แหละโยมจ๋า ถ้าเกิดปัญญาประเสริฐหนักหนา มีเงินทองเล่าไม่เท่ามีปัญญา นี่แหละโยมจ๋าโปรดจงรู้แจ้ง อย่ามัวหนักหน่วงแหนห่วงใบแบง จงรีบจัดแจงรับบาตรทำบุญ ในโลกของรวงปวงเราท่าน เร่งสร้างบุญทานทรัพย์นั้นจะไม่สูญ เมื่อเจ็บป่วยใกล้ตายจะได้พึ่งบุญ กุศลค้ำจุนถึงสักคาใด เวลาใกล้มรณาไม่ต้องเรียกร้องหาคุณพระ ต่อให้องค์พระก็ช่วยไม่ได้ แม้โยมจะไปหาหลวงพ่อรำพึงก็ช่วยไม่ได้หรอกคุณโยมเอ๋ย พระที่ไหนเราจะช่วยเราได้ เพราะฉะนั้นจงสั่งสมบุญ จงสร้าง เอาไว้เมื่อใกล้มรณา ไม่ต้องเรียกหาคุณพระมีถม เนื่องเหตุจากบุญนั้นจะตามหนุนคุณโยม ไปจนสิ้นลมสิ้นขาดใจ เมื่อบุญมีมากตายจากเมืองมนุษย์องค์พระสัมพุทธท่านได้ตรัสเอาไว้ จริงแท้แน่นั้นให้พ้นจากอบายจะแลดูได้ให้ดูเด็กที่เลี้ยงโค ให้ข้าวแก่กาเมื่อเวลาดับขัน ไปสู่วิมานด้วยความสุขโข ท่านจงดูเยี่ยงเด็กที่เลี้ยงโคไต่ตองมโนกันให้แน่นอน นี่แหละคุณโยม เขาจึงบอกว่ายามอยู่ให้เลี้ยงกายยามตายให้เลี้ยงวิญญาณ ยามอยู่เลี้ยงกายยามตายเลี้ยงวิญญาณ ยามอยู่เลี้ยงกายนั่นก็คือ ยามที่ บุคคลผู้อันเป็นที่รักของเรานั้นยามยังมีชีวิตอยู่ จงรีบเร่งกระทำความดี หาเสื้อผ้าอาภรณ์ สวยๆงามๆมาให้ท่านใส่ ท่านอยากจะกินอะไรก็หามาให้ อยากจะไปไหนก็พาไปเที่ยว นี่ทำตอนที่ท่านยังมีชีวิตเรียกว่ายามอยู่เลี้ยงกาย ยามตายเลี้ยงวิญญาณก็อย่างที่เราท่านทั้งหลายได้เห็นอยู่ อย่างในการตั้งบำเพ็ญกุศลอุทิศในครั้งนี้ เขาเรียกว่ายามตายเลี้ยงวิญญาณ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญ เจ็ดวันห้าสิบวันหรือร้อยวันก็ตาม หรือ อย่างที่การจัดงานศพครั้งนี้ก็ตาม เขาเรียกว่ายามตายเลี้ยงวิญญาณ เพราะเรานั้นได้การ บำเพ็ญอุทิศ ส่ง กุศลไปยังดวงวิญญาณของคุณแม่ทองกลมสรรเสริญทิม ซึ่งคุณแม่นั้นก็อยู่จนมาอายุเจ็ดสิบสามปีสามเดือนด้วยกัน เลขสวยนะโยมนะเจ็ดสามสามเนี่ย